ปัญหาของเรื่องลิขสิทธิ์ฟุตบอลเนี่ยหรือกีฬาต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าต้องเริ่มที่ภาครัฐก่อนเลยครับภาครัฐเนี่ยเดิมเนี่ยเขาเข้าไปแทรกแซงรายการลิขสิทธิ์สำคัญบางรายการว่าจะต้องมีการถ่ายทอดสดแล้วก็ต้องห้ามหารายได้หรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันก็มีบางรายการที่เป็นอย่างนั้นนะครับอย่างเช่นฟุตบอลโลกเป็นต้นนะทีนี้นโยบายตรงนี้ทำให้ไม่มีเอกชนคนไหนเนี่ยเข้าไปประมูลแล้วพวกเราก็ทราบดีนะครับว่าธุรกิจฟรีทีวีเนี่ยเป็นธุรกิจที่ตอนนี้ทำกำไรยากต้องมีรายได้จากสปอนเซอร์นะครับฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เราต้องดู เก้าสิบ นาทีแล้วก็มีช่วงที่เราโฆษณาได้แป๊บเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรในการถ่ายทอดฟุตบอลเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะก็เลยมีคนเข้าไปประมูลหรือว่ามีคนกลัวเนี่ยเยอะมากนะครับทำให้ไม่มีคนเข้าไปซื้อตอนนี้ก็พยายามบอกว่ารัฐบาลต้องเป็นคนควักตังค์จ่ายหรืออะไรเงี้ยผมว่าเริ่มต้นเลยคือรัฐบาลเข้าไปยุ่งกับธุรกิจก่อนหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับพอภาครัฐบาลเข้าไปยุ่งกับธุรกิจปุ๊บเนี่ยเอกชนก็ทำงานลำบากนะครับแล้วก็ความเสียหายก็ตกอยู่กับผู้บริโภคนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างสำคัญเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลดอำนาจภาครัฐลงนะครับผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งพระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียน